วันนี้เรื่องงานยามดีชวนแฟนคลับมาทำบุญด้วยกันค่ะ
ใช่ครับก่อนอื่นต้อง
ต้อง โอ้ย มารยาทงาม
ขอบคุณทุกคน
เออ
เพราะว่าแบบ เราแบบเรามีความสุขมากคือวันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ก็พี่ๆเขาก็คิดมาเสนอมาเนาะว่าแบบว่าลองมาแบบบ้านราชาวดีไหมเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็แบบว่ามีเด็กที่มีปัญหาทางพิการทางสมองเนาะแล้วก็80%เนี่ยคือแบบว่าต้องติดเตียงบางคนแบบว่าออกมาไม่ได้เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปขนาดไปในทานข้าวแล้วนะเป็นอีกส่วนนึงแล้วแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ออกมาจากห้องไม่ได้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีความสุขมากคือการทำบุญนะทุกคนคืออย่างวันนี้ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้คือมันแค่แบบมามอบความสุขให้เขาอะแต่สิ่งที่ได้วันนี้คือนอกจาก Joy Joy Day คือมันได้ความสุขได้รอยยิ้มที่เด็กๆเห็นมาเพราะว่าวันนี้เห็นมีแอบกระซิบมาว่าคือน้องๆไม่ได้เจอใครมานานมากๆแล้วทุกคนดูแบบตื่นเต้นมากที่ได้เจอแล้วน้องน่ารักมาก
ใช่ อืม
น้องไม่ได้น่ารักเดียวแฟนคลับน่ารักด้วย
อืมเออ
ชมนะเนี่ย
เออ
พี่ๆนักข่าวก็น่ารัก
เอ้
ดูดิโอ้โห
ยอ่ะเก็บไมค์ได้แล้ว อ๋อไม่ถึงช่องอื่น
เดี๋ยวกดต้องกดไลค์กดรีให้หมดเลยอย่างนี้
เออกับความสุขของเรามันมีความมันเต็มเปี่ยมขนาดไหนต้าห์อู๋วันนี้ที่มาทำบุญด้วยกัน
คือมันมีความสุขมากคือเอาจริงๆผมมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้น้อยครั้งมากคือครั้งล่าสุดจำได้เลยไปกับครอบครัวแล้วไปแบบว่าเป็น feel แบบโรงพยาบาล
อืม
แต่ไม่เคยมาแบบเป็นแบบบ้านราชวิบ้านเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามาดูเด็กคือด้วยความที่เด็กอ่ะมันกลายเป็นว่าจริงๆเราได้เห็นความหวังของน้องอ่ะคือถึงแม้ว่าบางคนจะพิการอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างวันนี้ที่เห็นมีน้องคนหนึ่งได้แชมป์พาราลิมปิกได้มา12
อืม
ล้านก็มาพัฒนาที่นี่แล้วเราได้เห็นแค่น้องได้มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนหลายๆคนรวมกันมันมาส่งมาถึงเรามันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีความสุข มันมีความสุขจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ได้ทำอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์อะ
อืม อืม
ที่มันมีคนได้รับจริงๆอะ
อืมนี่เพื่อนก็มันเป็นการส่งต่อความสุขเนาะต่อ่
ใช
แต่แฟนๆก็ happy เหมือนกันนะคะวันนี้
happy ไหมคะแฟน
เสียงอ่อยมาก
เสียงอ่อยมากค่ะวันนี้อ่อยมาก
happy ไหมครับ Are you happy?
Yeah
Actually, I have to say that we have a lot of like
อ่าแปลด้วยค่ะแปลด้วยเออ
fans that
เออ
listen English
โอเคเอา yes thank you
โกรธแล้วนะช่องวันส่งเรียนอังกฤษด้วยอ่ะ
เออนะก็คือนะไม่จริงๆกิจกรรมวันนี้มันมีอีกหลากหลายเลยนะนอกจากวันนี้ทำบุญแล้วจะมีกิจกรรมกับแฟนคลับอีกด้วย
ใช่ครับตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมกินหมูกระทะจอยๆคือมันเกิดจากการที่เราเริ่มชวนเล่นๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะปิดร้านหมูกระทะเลี้ยงนะปีแบบว่าคือเรารู้สึกว่าแฟนคลับที่มาตามเราอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆก็แบบ
เออ อืม
เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างสนิทสนมนะในส่วนของต้าห์อู๋แล้วก็แฟนคลับ บางทีเราแอบรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนคลับรู้ชีวิตเราดีกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ใช่
อันนี้คำชมเปล่า
ใช่แบบรู้เยอะกว่าเราอีกอะซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะชีวิตเราค่อยใช้ค่อยใช้ไปเรื่อยๆเรียกได้ว่ารู้ใจ
อืม เออ รู้ใจ
เอ
เออ
อแล้วก็แบบว่าเลยแบบอยากจะชวนมาจอยๆมากินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เรายังชิวๆอ่ะเนาะปีนี้ก็เป็นหมูกระทะไปก็อาจจะจำกัดคนได้บ้าง
อืม
จำนวนหนึ่งอะไรอย่างนี้เราก็แบบ ก็ขอบคุณด้วยทางร้านแล้วก็ขอบคุณทางแฟนคลับด้วยที่มาจอยๆกับต้าห์อู๋วันนี้เดี๋ยววันนี้กิจกรรมตอนเย็นจัดเต็ม
แต่เต็มแน่นอนเนาะเออ
หมูกระทะเต็มเตา
เต็มเตาแล้วฉันอ๋ออะไรวะอะไรวะ
หิวแล้วฮะ
คนต้นละคนโอเคตอนนี้ฉันหิวแล้วเออ
26 ปีกับเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะ
อืม
ก็จริงๆรู้สึกว่า 26 ปี ปีนี้ปีที่ 26 แล้วเนาะดีใจมากคือเรามองตัวเองย้อนกลับไป 3 ปีที่แล้วยังเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า เพิ่งกล้าจะก้าวเข้ามาเริ่มในวงการเองเลยแบบว่าได้ทำตามความฝันจนได้ชนะรายการอะไรอย่างนี้แล้วก็ 2-3 ปีมานี้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ต้าห์อู๋เนาะ ทำทั้งผลงานเพลงทั้งซีรีส์ออกมาแล้ว มัน มีความสุข แล้วก็มันมีปลายทางว่าอยากจะทำอะไรต่อ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ยังเห็นโอกาสแล้วก็เห็นในความสามารถของต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดซึ่งในปีนี้นะครับก็
เออ เออปีนี้ก็
เอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนก็คือเดี๋ยวก็จะมี
เออ อ่ะไม่ต้องแล้วกลับบ้าน
เมษานะครับผมเตรียมกดอะไรกดหัวใจ
อ่า
ก็ต้าห์อู๋ออฟโรดเจอกันแน่นอน
ว้าย
อะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออเออ
เพื่อปูทางไปทางใหม่
ว้าย
ไป วู้
ก็คือตอนนี้ทุกคนคือรู้หมดแล้ว
ฝาก ไม่รู้หรอก
เออ
คืออะไรที่บางคนเขาชอบเดาว่าอะไรที่ผมพูดมักจะไม่จริง
เออก็คือเรื่องจริงก็คือไม่จริง
ผม ก็พูดจริงบ้างไม่จริงบ้างตลอด
เออ เออคือในปีนี้มีโปรเจกต์พิเศษแน่นอนที่แฟนๆที่ติดตามกันเนาะ
คือถ้าเอา plan มากางคือแฟนๆเขินอะ
โอ้ยเพราะอะไร
น้อยจัง <laughs> ไม่ใช่คือบอกอย่างนี้เลยแบบคือพอเราเห็น plan แล้วแบบ ไม่มีจังหวะให้หายใจเลยครับ
เอ้ย
แต่มันสนุกมากๆคือปีที่แล้วเนี่ยอาจจะแบบว่า ผลงานอาจจะน้อยกลับกันกับงานแต่ปีนี้ ผลงานเยอะกลับกันกับผลงานเยอะกลับกันกับอีเวนต์
เออเออเหรอน้อย
ไปเอ้ย ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิผลงานก็เยอะอีเวนต์ก็เยอะปีนี้
เออ ก็ควบคู่กันไปเลยเออจุดนี้
ใช่ เดี๋ยวรอดูแบบเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เราต้องเฮ้ยตามแน่นอน
เป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เลยปีนี้แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยไม่ได้อัปเดตเลยคือไม่ทัน ใช่
อืม
ถ้าอยากติดตามนะต้องติดตามไว้ทาง One Connection เลย
เออ ช่องอื่นได้ไหมบันเทิงได้ไหม
อ๋อวันบันเทิง One Connection ติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ย
เยอะไปเยอะไปหน่อย
ไปได้หมดเลย
เยอะไปหน่อย
ทั้งหมดนี้เลยนะฮะ ผมจะคอยเห็น retweet และ กดไลค์
เออ
ถ้าผมไม่กดอันไหนห้ามงอนนะ
เออ
เพราะว่าแบบว่าผมก็พยายาม
คือใครไม่กดก็ทุ้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะกดเออ
จริงรัก
และอย่างของขวัญวันเกิดปีนี้ก็พิเศษเหมือนกัน
อุ้ย
เออแล้วก็พิเศษทุกๆปีเลยอย่างปีที่แล้วก็นิดนึงไปละค่ะเดี๋ยวปีนี้ก็มีอีกใช่ไหม
ใช่ หมายถึงว่าใครให้นะฮะ
แฟนๆแฟนๆก่อนสิแฟนๆใครให้เนาะ
เอาแฟนก่อน
ปีนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับคือเอาจริงเนี่ยแค่วันนี้รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญมันเป็นของขวัญที่ค่อนข้างมีความสุขแล้ววันนี้ผมเห็นคนที่แบบว่ารักผมมานั่งข้างหน้าผมเนี่ย ผมมีความสุขนะ
เออ
มันแบบว่าได้มาทำอะไรแบบนี้ด้วยกันแล้วเดี๋ยวก็ มันได้ทำอะไรไปด้วยกันมันไม่ได้อยู่กับตัวคนเดียวอ่ะแค่รู้สึกว่าคือในความสุขของชีวิตผมมันแค่รู้สึกว่าไม่ได้ตัวคนเดียวมันก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่อีกของขวัญอีกหนึ่งชิ้นก็สำคัญ
ไม่จริงๆไม่ เออ
อืม
มัน
มันสำคัญ
ตอนนี้ก็มี
ไม่เป็นไรอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
คือผมเป็นคนไม่ค่อยใส่นาฬิกา
งั้น ถอดเลย
เพราะเธอเป็นคนไม่มีเวลา
เอ้ย
เออ
ยังไงซีนั่นของขวัญชิ้นนี้
ใครให้นะ
อัน
เออ
นี้ คุณดังอันนี้ใครให้ของขวัญชิ้นนี้คะ
อัพโหลดครับ
เออ
เราไม่มีเวลาให้เขาหรือเปล่าหรือยังไงเขาถึงต้องให้เวลาเรา
เออ
ไม่ใช่ครับ มันมีความหมาย
ไม่ใช่ตั้งแต่นี้ไม่ใช่
ผมบอกเขาไปว่าให้นาฬิกาพี่เนี่ยแสดงว่าเวลาของเราเป็นของพี่แล้วนะ
ว้าว
แล้วเมื่อกี้ทำไม
ผม
เออ
บอกไปอย่างนี้เลยว่ารู้ไหมว่าให้นาฬิกาเนี่ยหมายความว่าอะไร
เออ
เออ
เพราะว่า เขาก็บอกแหละว่าไม่เห็นพี่ใส่นาฬิกาอะไรอย่างนี้
เออไม่จริงๆได้คุยกันก่อนเพราะว่าอยากจะได้ของขวัญชิ้นนี้ได้ของขวัญอะไรยังไง
ไม่คุยแต่โป๊ะอะไรหลายอย่างอยู่
ยังไงเช่นอะไรไง
โอ๊ยคือเขาเนี่ยเขาจะมาทำแบบเขาโทรมาตอนธันวาแล้วบอกอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบเราก็พอเดาได้ว่า
เออ
ต้องมีอะไร
มีอะไรแล้วเขาก็บอกว่าจัดวันที่27เหรอเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
รู้แล้ว
เออ
รู้แล้ว เริ่มรู้แล้วแล้วก็ชอบแบบว่าเอาของ
เออ
ชอบแบบทำตัวมีพิรุธอะ
เออ
อ๋อเพราะเราอยู่ด้วยกันไงใช่ไหมเราอยู่ด้วยกันเยอะเราก็เลยรู้
ใช
เออเราเห็นได้
่
ยังไง
ตลกอันนี้ตลก
อ่ะเรา
อ่ะเล่าก่อนมีเวลาให้เล่าแป๊บนึงเร็ว
อ่ะให้เรา เพราะแฟนคลับก็อยาก
อยากให้แฟนคลับเห็นก่อนดีกว่าเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เออ
อ่า
เออ
เดี๋ยวมันมีภาพบันทึกเอาไว้อันนี้ตลกมาก
ก็เล่าให้พวกเราก่อนเอาไปประกอบภาพ
เดี๋ยวคนข้างหลังเขารู้ก็ได้ยิน
กระซิบกระซิบก่อน
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะพี่ คือเรื่อง
คงได้ยินนะเนาะเออ เออ
ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ยิน
คือเขาเนี่ย
อ๋อ ไม่
ละโปะมาก
อ่ะพอเนาะพอเนาะอ่ะนอกจากของขวัญแล้วคำอวยพรที่ออฟโรดอวยพรให้เราล่ะ
เออ เอายิ้มมีเล่นได้ รักนะครับมีปะ
เป็นไงเขาบอกว่าไงบ้าง
ก็ปกติก็แบบว่าโตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ทั่วไปมันก็ happy birthday พิมพ์มานู่นนี่นั่นแบบว่าปีที่แล้วอย่างงู้นอย่างนี้แบบว่า3ปีนี้เราเปลี่ยนกันไปเยอะเลยนะ
อ้าว
มันก็แบบว่า
มีมากกว่านั้นไหมมีมากกว่านั้นไหมมีมากกว่าคำนั้นไหม
มีไหมไม่มีไหม
เอาง่ายๆมันเป็นประโยคที่แบบว่าเรา เหมือนผมบอกพี่อะรักนะ
เออ ไม่ได้บอกฉันค่ะเออ เออ
พี่ทุกคนมันเป็นเรื่องปกติขนาดเมื่อวานเฟิร์สเตอร์ยังบอกรักผมเลย
นั่นเป็นเพื่อนไงเออ
แล้วเขาบอกรักเธอไหม
อะไรนะฮะ
เขาบอกรักเธอไหม
ปกติอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วเรามีเนี่ยจะบอกเขาไหมขอบคุณที่ให้ของขวัญเป็นนาฬิกาอะไรใดๆอะไรอย่างงี้มีขอบคุณ
ขอบคุณนะคือมันเหมาะกับพี่มากเลยอะ
ขวัญไปอยู่
พี่ไม่เคยซื้อนาฬิกาเพราะพี่แบบไม่เคยอยากให้เวลาใคร
เอ้ย
ยกเว้นอีเวนต์ให้หมดได้เลย
เอา
แต่ว่า
คือดีแล้วเออ
แบบว่าคือดีใจอ่ะคือมันเป็นของที่เราไม่มีจริงๆแล้วเขาสังเกตได้ดีจริงๆแล้วก็ คือแบบ มันเป็นของที่เรารู้สึกว่าบางทีเราดูโทรศัพท์ก็ได้อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าใส่แล้วมันก็ ดีไหมฮะดูดีไหม มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเอ้ยสายแล้วนะอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญใส่ใจชอบ
แต่เขาให้ขนาดนี้แล้ว
แล้วเดือนหน้าให้อะไรเขาวะ
เตรียมให้เขายังไง
ผมจองไปแล้ว
อุ้ย
ใช้คำว่าจองมันต้องยิ่งใหญ่
มันต้องยิ่งใหญ่เหรอ
จองไปแล้ว
รถหนึ่งคัน
บ้านพร้อมที่ดิน
ไม่ใช่
ทุบหลังแน่ไม่ใช่
spoil นะไหมว่าแฟนๆก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ผมจองไปแล้ว
ของขวัญนั่นคืออะไร
ทริปนะฮะกินเจนะฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปกิน
แกล้ง
บอกไม่ได้แต่ว่ามันเป็นของที่ไม่มีในประเทศไทย
โอ้ย
ตอนนี้
ตอนนี้
เออ
ก็จะเป็นหิมะแล้วก็ทะเลทราย
เวียดนาม
เดี๋ยวรอดูละกันก็แต่ว่ามันอาจจะ เฮ้ยอย่าไปบอกเขานะทุกคน
ห้ามบอกออฟโรดนะเออ
รู้ กันแค่นี้
เออ
อยู่ใน TikTok แล้วตอนนี้
ตอบแล้ว
อ่ะเห็นว่าวันนี้พี่อู๋เองก็ร่วมบริจาคเนาะให้กับพี่ด้วยเป็นมูลค่า
ใช่ก็คือ เราบริจาคไปนะฮะมูลค่า 50,000 บาท
อุ้ย
ตบมือค่ะทุกคนตบมือ
ก็ เป็นเงินจากแฟนคลับด้วยนะทุกคน เป็นการสมทบทุนระหว่างต้าอู่กับแฟนคลับด้วยนี่แล้วก็โอนเข้าไปเดี๋ยวนี้นะทุกคนการทำบุญเนี่ยมันง่ายมากนะผ่านระบบ e-donation โอนปุ๊บเข้าสรรพากรปั๊บ
เออ
เขารู้เลย
เออ
เขารู้เลยตอนแรกไม่รู้พอเราทำบุญปุ๊บรู้เลยไอ้นี่ แต่เราทำให้อยากให้ถูกต้อง
นี่น้องมีอะไรถาม
แล้วมีของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างซื้ออะไรให้ตัวเอง
ของขวัญให้ตัวเองปีนี้จริงๆสิ่งที่ตั้งใจทำที่สุดคือการที่เราเป็นคนที่ดีขึ้น หมายถึงว่าคือปีนี้ผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายของผมอ่ะมันค่อนข้าง work แล้วมันจริงแล้ว คือในปีก่อนๆนะเรารู้สึกว่าเราทำแหละเราเต็มที่แหละแต่ว่ามันไม่ stable ผมอยากจะมอบร่างใหม่ให้ตัวเอง
เออ
ก็
โอ้ย ไม่เป็น
ห้องน้ำอยู่ทางไหนนะห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะอยู่ทางนู้นนะ
เอ มันก็เลยจะบอกว่าหุ่นเธอดีขึ้นจริงแต่เห็นได้ชัดเลยนะ
คือจริงเหรอครับ
จริง
จริงไหมเนี่ย
ยังไงห้องน้ำไปทางไหน
จริงไหมทางนู้น พี่พูดจริงไหมเนี่ย
จริง เออก็คือมาโฟกัสในเรื่องของการหุ่นมากขึ้นในปี
โอ้ ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยคือมันไม่ใช่แค่หุ่นดีมันคือสุขภาพดีด้วยคือปีที่แล้วยอมรับเลยว่าพอขึ้นคอนเสิร์ต LAZ1 เนี่ยมันมีแบบ มันเหนื่อย ปีที่แล้วแบบว่าพอขึ้นคอนเสิร์ต LAZ1 รู้สึกว่าอุ๊ย ทำไมเหนื่อยแล้ววะ
เออ
เลยพูดประโยคไปว่าสู้เขาให้แก่
อ่า
ปีนี้เลยรู้สึกว่าเผื่อมีคอนเสิร์ตอะไรแบบนั้นอีก จะได้ไม่เหนื่อย
เออ ต้องส่งตาแล้วเออเออกันเออแต่ก็มุ่งเดี๋ยวก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
ใช่คิดว่าจะตอบไปแล้วแล้วเริ่มติดแล้ว <laughs> หมายถึงว่าเริ่มชอบแล้วด้วยความที่มันกลายเป็นว่ามันมีสังคมออกกำลังกายเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นอย่างในช่องวันพี่เฟิร์นนบ
ๆอ่า
เนาะพี่ฟิล์ม พี่เจดคือผมไม่เข้าใจว่าพี่เจดจะเข้ามาทำไม เพราะว่าเขาหุ่นดีอยู่แล้ว
อ่า
มันค่อนข้างจะกดดันโดยเทรนเนอร์นะเขาก็จะบอกว่าเนี่ย ต้องแล้วผมจะคอยโดนหลอนประสาทตลอด ตอนนี้เนี่ยพี่ฟิล์มเขาหุ่นดีแล้วนะต้าห์อู๋ต้องรีบวิ่งแล้ว
เหมือนฟิวให้เรา
ใช่
สู้ต่อ
ซึ่งเขาก็เอาผมไปขิงคนอื่นเหมือนกัน ซึ่งผมก็ต้องทำให้ได้แบบนั้นและจริงๆนี่ผมสร้างห้องแชทไว้ด้วยนะ เป็นแบบเขียนว่าห้องซ้อมเป็นกำลังใจให้แฟนคลับเผื่อใครอยากจะวิ่งไปด้วยกัน
โอ้ยฉันจะวิ่งไหวไหมอะ
เดินก่อนก็ได้ฮะ
เดินก่อนเนาะ
เดินวันละก้าว
อ่า
ไม่ใช่เดิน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 คนละก้าวนะเดินวันละก้าวอย่างน้อยเดินหน่อย
เมื่อกี้มี SMS ถามมาว่าตอนนี้กี่แพ็คละ มันเข้ามาเมื่อกี้เลย
เอา
ไม่กี่แพ็คเอาแบบตลอด
คาดหวัง
ตอนนี้เหรอฮะ
อืม เออ
คือต้องรูปดูอะครับว่ามันมีกี่แพ็ค คือมันเป็นรอนอย่างเงี้ยเลยฮะ
โอ้โห
อ๋ออันนั้นคือซิกแพคเหรอ
อ๋อพุงฮะ
โอเค
ไม่แต่ว่าหุ่นดีขึ้นจริงๆเพราะว่าแบบจริงจังมากอะไรเงี้ย
อีกนิดนึงเนาะเย็นนี้ที่จะมีงานกับแฟนๆนะคาดหวังแล้ว costume ของเราที่ spoil ไว้
ว้ายชุดวันเกิด ชุดวันเกิด
ชุดฮะธีมต่อเต่า
เอ้
อุ้ย
ย
ธีมต่อเต่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าคนเนี้ย ดูจากเสียงหัวเราะ
บอกเลย
บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา ผมไม่คิดว่าแบบเอ้ยแต่งเป็นต้าอูแต่งเป็นตัวเองไม่มี
เออ
คืออย่างน้อยอ่ะมันเต่าอะ เลเวลเดียวง่ายไป
เฮ้ย
ตัวตุ่นอะไรง่ายไป ผมบอกเลยว่า ต้องดู
เออ
ถ้าไปแล้ววันนี้ไม่หานะ
เดี๋ยวรู้เลยผมแบบคือผมแบบพร้อมจะ present สุดๆเดี๋ยวเจอกันวันนี้ 6:30
โอเค
โอเคอ่ะขอบคุณแฟนคลับวันนี้แล้วก็ได้เลย
ก็วันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มาด้วยนะครับแล้วก็คนที่ไม่ได้มานะส่งกำลังใจมานะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่มาร่วม กิจกรรมในงานวันเกิดของผมต้าห์อู๋นะครับก็วันนี้ก็ได้มอบความสุขทางบ้านราชาวดีชายไปแล้วเรียบร้อยนะครับเราเองก็ได้ความสุขและก็อยากเอาความสุขนี้มอบกับให้ทุกคนด้วยนะแล้วก็ขอบคุณที่รักและ support มาตลอดนะครับผมเย็นนี้เดี๋ยวใครที่ได้ไปกินหมูกระทะเดี๋ยวไปเจอกันอีกนะครับไม่ได้เจอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับก็รับชมกันได้ไม่ว่าจะเป็นบันเทิงหรือว่าสื่อต่างๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันนะฮะบ๊ายบาย
ฉันดีใจอ่ะ ไอ insert หน่อยละกัน
อ๋อไม่ถามเรื่องความรักนะครับ ขอความรักเรื่องไม่ขอไม่ตอบ
โอเค
ขอไม่ตอบเรื่องความรัก ฮะอะไรเหรอครับ
ไม่ถามทุกถามแฟนคลับละกัน
อุ้ยพี่บ่ายโมงแล้วอะ บ่ายโมงแล้ว
ปวดแขนปวดแขน เฮ้ย ไอ้บ้า และที่สำคัญวันนี้ทีมต่อเต่าคาดหวังออฟโรดนะคะวันนี้ เออ เออนะคะ เรียบร้อยไหมครับ